用心做三国门南哈光世音菩萨，用师用财南无阿弥陀佛，用师带来将财阿弥陀佛。
จินดาพลอย จะได้นอบน้อมถวายเป็นการบูชา ต่อองค์พระโพธิสัตว์บารมีแห่งเทพพระเจ้าและเหล่าเซียนทั้งหลาย บูชาไปถึงเทพพระเจ้าแห่งฟ้าเทพพระเจ้าแห่งดิน เทพพระเจ้าทีตีแปรบ่อ ท่านเชิญสถิตประทับรับรู้รับเห็นเป็นสักขีพยานในสถานพิธีกรรมพิธีการแห่งนี้ ฟ้ารู้ดินเห็นเป็นสักขีพยาน ในงานพิธีบูชาครูประจำปี นอบน้อมอัญเชิญเสด็จลงมาประทับประสิทธิประทานพรเป็นมงคลเป็นบารมีสู่พระสถาน นำโมไตซี่ไตปุยกิวเข้ากิวรังคงไตเล่นกั้งคงเสกินพอสับ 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 นำโมฮุกนำโมหวดนำโมชิงนำโมกิวเข้ากิวรังคงเสกินพอสับ ทั้งสี่ตะโอเกลอหัวโตเกเราหัวโตเกอหัวโตลอกเหี่ยวหัวโตลอกเหี่ยวหัวโต สับพอเทียงลอสิงตีลอสิงลังลีลังลังลีสิงเจเชียใจยังหอยวีตีนำมอมออปอเสียปอรอบิโอมมณีปังวีหงโอมมณีปังวีหงโอมมณีปังวีหงผีตีแปรบ่อผีตีแปรบ่อผีตีแปรบ่อฟ้าคือพ่อดินคือแม่บัดนี้น้องอัญเชิญบารมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมอัญเชิญบารมีเทพพระเจ้าแห่งเหล่าเซียนเสด็จลงประทับรับการสักการะบูชาประสิทธิ์ประสาทพระพรชัยเป็นมงคลเป็นบารมีณ บัดนี้ พิเศษ
现在ร่วมกันถวายเสียงถวายพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์นะ ก็เรียนเชิญได้เลยเนาะ ใส่ชื่อยังเชิญเชียงฮุกหยกชื่อนามออามีทอฮุกนามอฮุกนามอหวดนามอเชียงนามอเชียเตไต่เตไต่เต ยังเตไต่ไล่ไต่หงเตเต ยังเตยังคงจู นะโมขอคุณทองแสบสู่เขาวงเซโต ไปเรื่อง ไป อยู่โตไปตาอยู่ ตาเก่งหนักเรื่องหลวง
แม่บันดาลให้ลูก ให้หมดทุกข์พ้นภัย ลูกจึงขอวอนวายอัญเชิญแม่มา นะโมกวงซื่ออิมผู้สา นะโม พิศวรรค์ จากแจการกิ่งเหลวเพื่อดับทุกเข็ญ ลูกสวดมนต์อ้อนวอนขอพระพรเช้าเย็น ให้หมดทุกข์ลำเค็ญด้วยบารมี นะโมกวงซื่ออิมผู้สา นะโม กวงซื่ออิมผู้สา นะโมกวงซื่ออิมสา นะโมกวงซื่ออิมผู้สา ลูกกราบขอพร วอนแม่โปรดเมตตา องค์พระโพธิสัตว์ลงมา อวยพร แม่อยู่หนใด น้องกราบวิงวอน ลูกจึงร้องขอพรพระแม่กวนอิม 吉子供奉所有天堂每位神灵，恭请神明证明，保佑每位信徒心想事成，事业财运广进，信徒心想事成，身体健康，万事如意啊！กวงซื่ออิมผู้สา นะโมกวงซื่ออิม ผู้สา นะโมกวงซื่ออิมผู้สา นอบน้อมบูชาบารมีองค์พระโพธิสัตว์เมตตา บารมีองค์พระแม่กวนอิม ทุกภาคปางพระแม่กวนอิมอวโรกิเตศวรพระแม่กวนอิมเนี่ยเดียวพระแม่กวนอิมพันมือ สักการะบูชาอัญเชิญบารมีองค์พระโพธิสัตว์เสด็จลงประทับสู่มณฑลสถาน รับการสักการะบูชาในสถานงานพิธีบูชาครูประจำปี สวรรค์เลิศรังสีไกร พระแม่กวนอิมให้ เทพเทวามาพรันรู้